หมีดำลุยเซียนาก็เป็น subspecies ของหมีดำอเมริกันนะครับ ซึ่งก็ตามชื่อนะครับ พบได้ในบริเวณลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีตอนล่าง โดยเฉพาะในรัฐลุยเซียนา มิสซิสซิปปี และเท็กซัสตะวันออก พวกมันถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ป่าในรัฐลุยเซียนา และมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทางตอนใต้ของอเมริกานะครับ โดยมีขนาดปานกลาง โดยทั่วไปเนี่ยยาวประมาณ 1.2 ถึง 2.1 เมตร และสูงจากไหล่เนี่ยประมาณ 0.6 ถึง 1 เมตร ตัวผู้เนี่ยหนักประมาณ 90 ถึง 159 กิโล ส่วนตัวเมียเนี่ยประมาณ 57 ถึง 113 กิโล โดยส่วนใหญ่จะเป็นขนสีดำนะครับเป็นสีหลัก อาจจะมีสีน้ำตาลเข้มหรือว่า cinnamon แจมมาบ้างนะครับ แต่น้อยมากๆ โดยลักษณะทั่วไปเนี่ยมันก็คล้ายหมีดำอเมริกันทั่วไปเนาะ คือจมูกยาวใบหน้าตรง หูตั้งกลม ขาสั้นท้วมและหางสั้น แต่จะมีจุดเด่นก็คือมีกะโหลกศีรษะที่แคบและยาวกว่าหมีดำอเมริกันย่อยชนิดอื่นนะครับ และบางครั้งอาจจะมีแต้มสีขาวที่หน้าอก แต่ก็ยังพบน้อยอยู่ดีนะครับ โดยจะมีแค่กะโหลกนั่นแหละที่แตกต่างจากหมีดำพันธุ์อื่นนะครับ โดยพื้นที่ที่มันอยู่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำรวมถึงป่าดิบชื้น ป่าชายเลนน้ำจืด หนองน้ำที่ราบลุ่ม และพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ พวกมันเนี่ยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นที่ราบต่ำ อากาศอบอุ่นชื้น และมีแหล่งน้ำที่หลากหลายได้ดี และด้วยความที่ลุยเซียนาเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นทำให้หมีดำพันธุ์นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจำศีลขนาดนั้น แต่อาจจะมีการพักผ่อนบ้าง โดยปัจจุบันสถานะทางประชากรเนี่ยก็ถือว่ากำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และขยายพื้นที่การกระจายพันธุ์ด้วย โดยปัจจุบันคาดการณ์ว่ามีหมีดำลุยเซียนาเนี่ยอยู่มากกว่า 3,000 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นการฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดในช่วงทศวรรษ 1950 ที่เหลือเพียงแค่ไม่กี่สิบตัวเท่านั้นทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่สัตว์ใกล้สูญพันธุ์แต่อย่างใดนะครับ